สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า บรรยากาศช่วง
อันนี้น็อตหัวเห็ดนี่ เอามาตีใส่ฝา
<laughs> ไป ไปอันนี้เบิ่งของเพิ่มจ้ะ แผ่นยิปซัมบอร์ดพี่น้องจ้าอีกสามแผ่นมาติดข้างในค่ะ เบิ่ง เอาคือมาตักเอานี้นั่นเอาน้ำในนั่นก็ได้เด้อจ้า น้ำในอ่างน่ะแหม่ ลุง น้ำในอ่างก็มีเด้อจ้าเบิ่ง ตักเอาในอ่างตรงนั้นเลยจ้าค่อยบ่ไกล มื้อนี้ช่างเพิ่นมา อ่าอันนั้นด้านนอกให้มันเลี้ยวนะจ๊ะมันเหลืออยู่สองฝั่งแล้วก็ ตีฝ้าข้างใน นะคะเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันว่า อ๋อเดี๋ยว เบิ่งก่อน <laughs> น็อตหัวเห็ดท่านพี่น้อง เอาไปแกงบ่ให้พี่ยมอดเอาไปแกง น็อตหัวเห็ด คือน็อตหัวเห็ด <laughs> เราเอิ้นน็อตหัวเห็ดพี่น้องแต่บ่รู้จักมันคือแบบไหนน็อตหัวเห็ดซั่นน่ะ หึ
มันบ่เหี่ย มันขาด
อืมไหน ตรงก็สิบ่แม่นพร้อมกันตอนที่ประตูออกกันหรือเพราะว่ามันตกหลุมอ่ะ เดี๋ยวเขาตัดออกก็ได้คุณ นี่ค่ะ ม้วนเก็บไว้นะเชือกมันใช้งานได้ โอ้ยมันสิหักเด้อ อืม แห่งยานมันหักเบิ่งเราเฮ็ดดูพี่น้อง
แตกช่วยเลย
หาเงินไปซื้อเองโลดเจ้าข้อยบ่ไปอีกแล้วบัดนี้ เอาพี่น้องเนาะว่าบ่ เงินเราแฮง อืม แต่แนวเฮ็ดแนวว่ากับพ่อใหญ่หมอด นี่ ตอนนี้เพิ่น มาเบิ่งความคืบหน้าค่ะ อัปเดตให้ดูว่าวันนี้ช่างทำอะไรบ้าง เอ้าปูนพอบ่หือ ปูนพอบ่จ้า
นั่น ปูนพอบ่
ปูนพอบ่
พอครับ
เตี้ยอู้ลืมถามตอนละเมื่อกี้ไปเอายิปซัมบอร์ดลืมถามว่าปูนพอบ่ซั่นเด้ ยันปูนบ่พอพี่น้องลืมลืมถามช่าง
เป็นปูนปูนเก่าเป็นเม็ด
เตี้ย
เป็นก้อนหลาย
มันใส่บ่ได้เตี้ย
ครับใส่ได้อยู่มันทางมันเฮ็ดยากแน่ซั่นน่ะ
ติโอ้ยเนาะแต่ก็บ่ได้เบิ่งแต่มีแต่เอาเก็บไว้เก็บไว้โลดแหมมัน
ครับปูนมันแตกกับมันมัน มันเป็นมันเป็นก้อนเป็นเม็ด
เตี้ย
ก็พอเฮ็ดได้หรอก
มันพอบ่ล่ะอ้ายมันพอบ่
ครับพอพอนี่ก็ไปแต่งหน้าก็ได้
เตี้ย อันน่ะเอาน้ำในโอ่งในถังน่ะอ้ายเอาโลดน้ำในกะละมัง
แล้วตักสาวแล้วง่ายดีบ่ใส่หลายปานใดดอก
แม่นบ่
ครับ สามถังสี่ถัง
ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดอันนี้แล้วก็ นู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ่นอัวเพิ่นจักหน่อย นี่ค่ะ ช่างฟ้า ฝ้า ตีฝ้า ช่างตีฝ้าเพิ่นมาใส่ฝ้าให้พี่น้องจ้านะ เดี๋ยวจะให้เพิ่นติด ที่ยิปซัมบอร์ดมาจะให้เพิ่นติดตรงนี้ค่ะพี่น้อง ติดช่องข้างบน ติดให้หมดเลยจ้ะ กันนกเข้าไปอยู่ ไปไปไหน บอกพี่มอสให้เอาก่อน หน้าที่เราก็ เฮ็ดหยังอีกล่ะพุ่นน่ะ เฮ็ดหยังก็ว่า เออผู้หนึ่งบอกไปหิ้วน้ำแข็งมาใส่ให้เพิ่น เอาไปเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งมาใส่ถังให้เพิ่นจะเข้ากันจ้ะ
นั่นออก เขาติดไว้ว่ามือใหม่หัดขับแต่พอมาบ่มัก
เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งมาใส่ถังให้เพิ่น กินน้ำเย็นๆก่อนจ้ะพี่น้อง ร้านกาแฟแต่ก็เปิดปกติจ้า ส้มเนื้อส้มหมู ส้มเนื้อส้มหมูตอนนี้ติงดก่อนเด้อพี่น้องเด้อแต่บ่สบายขึ้นอีก เป็นไข้เป็นไอขึ้นอีกพี่น้องจ้า ยังบ่รับออเดอร์จ้าหลายๆท่านที่โทรเข้ามาถาม ขออภัยหลายๆจ้า ขอว่างเว้นไปจากสักพักเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว นี่ร้านกาแฟเปิดปกติเด้อจ้าพี่น้อง เอาน้ำแข็งให้เพิ่นจะเข้ากันจ้าพี่น้องจ้า น้ำแข็งเราเองเอาเยอะแค่ไหนก็ได้ <laughs> รับประกันความเย็นเย็นทุกก้อนจ้ะ ไปไปเนี่ย เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆจ้ะหลังจากที่ เพิ่นเฮ็ดฝ้าเสร็จแล้วเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังตีโค้งตีหยัง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันค่ะ น้ำเย็นๆแบบบ้านๆแล้วพี่น้อง อืมกินแล้วก็ไอน้ำเย็นก็ได้ อ่ะนั่น เฮ็ดอย่างอีกบุบัดเนี่ย <coughs> ออกกันหนึ่งเฮ็ดเฮ็ดคือเตยบอกเฮ็ดแม่คุณ โอ้โห คุณสับยังไงแต่เสียดายแท้ไอ้ ปอกเอาใบเปลือกมันออกแล้วเอาแต่เนื้อมันทางในเลยจบง่ายดีค่ะ
บ่บ่มันมัน ตัดไว้ซื่อ
นะอันนี้ โอ้ต้มจี ตำน้ำพริกกะปิไหมตอนเย็น
เสียดาย
มันแก่ตัดออกรสตัดทิ้งเลย
คันบ่ตัดออกมันสิรก ห่วย เฮ็ดมีดจั่งใดเดี๋ยวนี้
เอานี่ออกเอา ตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออกก่อนค่ะคุณขา หักเครื่องหักเครื่องใช่ไหม อ่ะเรียบร้อยจะต้ม ต้มกินกับน้ำพริก นะคะ น่าจะได้เป็นเมนูเย็นนี้ <laughs> ได้แล้ว
นี่ครับพี่น้องครับ
เอาพี่น้อง
หน่อไม้บ้านคำมอด บ่ต้องไปหาไกลครับ
เอามึงเคยถ่ายรูปเนี่ย ขอถ่ายรูปหน่อยจ้า
ตอนเย็น ตอนเย็นค่อย
ต้มกินกับน้ำพริกเฮ็ดน้ำพริกกะปิเนาะ
อืม
เอ้ย น้ำพริกกะปิละโอเคละ
เอาไว้ช่ำนั้นก่อน
อันนี้ไงทำไมไม่เอาออกเอาออกเลยเนี่ยค่ะออกเลยต้นนี้ออกเลยค่ะ
ต้นมันเด้อ
บ่สวยเอาออกเลย อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กันจ้าจะค่อยพบกันคลิปใหม่พี่น้องจ้า ขอบคุณ สุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิป อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองทุกคนจ้า
ถ่ายรูปนิ่งให้ดู
สวัสดีจ้า